สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง ผลของความสว่างที่มีต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ส่วนประกอบของนัยน์ตา 2. การมองเห็นภาพ 3. ความผิดปกติของสายตา 4. ผลของความสว่าง ได้แก่ ที่มีผลต่อมนุษย์ ที่มีผลต่อสัตว์ และที่มีผลต่อพืช และ 5. ความสว่างที่เหมาะสม นัยน์ตาหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าตา เป็นอวัยวะที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ ตามีส่วนประกอบสองส่วนคือ 1. ส่วนประกอบภายนอกตาได้แก่ 1.1 คิ้ว ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เหงื่อไหลเข้าตา 1.2 ขนตา ช่วยป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าตา 1.3 หนังตา ทำหน้าที่ช่วยเปิดปิดเพื่อรับแสงและควบคุมปริมาณแสงสู่ในตา ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับตาและหลับตา เพื่อให้ในตาได้พักผ่อน นอกจากนี้การกระพริบตายังช่วยรักษาในตาให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ โดยปกติคนเราจะกระพริบตาประมาณ 25 ครั้งต่อนาที 1.4 ต่อมน้ำตา เป็นต่อมเล็กๆที่อยู่หางคิ้ว ต่อมนี้จะขับน้ำตามาหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา น้ำตาส่วนใหญ่จะระเหยในอากาศ ส่วนที่เหลือจะระบายออกมาสู่รูระบายน้ำตา ซึ่งอยู่ที่หัวตา รูนี้เชื่อมต่อกับท่อน้ำตาต่อไปถึงในจมูก ถ้าต่อมน้ำตาขับน้ำตาออกมามาก เช่นเมื่อร้องไห้ น้ำตาจะถูกระบายออกที่รูระบายน้ำตา และเข้าไปในจมูก ทำให้คัดจมูกได้ 2. ส่วนประกอบภายในดวงตา คือ ส่วนที่เรียกว่าลูกตา มีรูปร่างเป็นทรงกลมรี ภายในมีของเหลวลักษณะเป็นวุ้นใสคล้ายไข่ดาวบรรจุอยู่เต็ม อวัยวะที่สำคัญของส่วนประกอบภายในลูกตาได้แก่ ตาขาว ตาดำ แก้วตาและจอตา หรือฉากตา 2.1 ตาขาว คือส่วนสีขาวของในตา ประกอบด้วยเนื้อเยื่อเหนียวไม่ยืดหยุ่นแต่แข็งแรง ทำหน้าที่หุ้มลูกตาไว้ ด้านหลังลูกตามีกล้ามเนื้อยืดอยู่6มัด ทำให้กรอกตาไปทางด้านซ้าย ขวา หรือขึ้นลงได้ ผนังด้านหน้าของลูกตาเป็นเนื้อเยื่อใสเรียกว่ากระจกตา ซึ่งหากมีจุดหรือรอยถลอกเพียงเล็กน้อย จะรบกวนการมองเห็น และทำให้เคืองตาได้มาก ถ้าเป็นฝ้าขาว ทำให้ตาบอดได้ 2.2 ตาดำ คือส่วนที่เป็นม่านตา มีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อยืดหดได้ มีสีตามชาติพันธุ์ คนไทยส่วนใหญ่มีตาสีน้ำตาลเข้ม ดูเผินๆคล้ายสีดำ จึงเรียกว่าตาดำ ตรงกลางม่านตามีรูกลมเรียกว่ารูม่านตา ซึ่งเป็นทางให้แสงผ่านเข้า ทำให้เรารูม่านตาได้เหมาะ คือถ้าเราอยู่ในที่สว่างมาก ม่านตาจะหดแคบ รูม่านตาก็จะเล็กลง ทำให้แสงผ่านเข้าลูกตาได้น้อยลง จึงทำให้เราต้องตาหรี่หรือหรี่ตาลง ถ้าอยู่ในที่สว่างน้อย ม่านตาจะเปิดกว้าง ทำให้แสงผ่านเข้าตาได้มาก และทำให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เราจึงต้องเบิกตากว้าง 2.3 แก้วตา อยู่หลังรูม่านตา มีลักษณะเป็นแผ่นใสๆเหมือนแก้ว คล้ายเลนนูนธรรมดา มีเอ็นยึดแก้วตายึดระหว่างแก้วตาและกล้ามเนื้อ และกล้ามเนื้อนี้ยึดอยู่โดยรอบที่ขอบของแก้วตา กล้ามเนื้อนี้ทำหน้าที่ปรับแก้วตาให้โค้งออกมา เมื่อมองภาพในระยะใกล้ และปรับแก้วตาให้แบนเมื่อมองภาพในระยะไกล ทำให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนทุกระยะ 2.4 จอตาหรือฉากตา อยู่ด้านหลังของแก้วตา มีลักษณะเป็นผนังประกอบด้วยเส้นใยประสาทซึ่งไวต่อแสง เซลล์ของประสาทเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นจอรับภาพตามที่เห็น แล้วส่งความรู้สึกผ่านเส้นประสาทตา ซึ่งทอดทะลุมาทางหลังกระบอกตา โยงไปสู่สมอง เพื่อแปลความหมายให้เกิดความรู้สึกเห็นภาพ ทำให้เรารู้ว่ามองภาพอะไรอยู่ การมองเห็นภาพ คนเรามองเห็นภาพต่างๆได้ เพราะแสงไปกระทบกับวัตถุแล้วสะท้อนเข้าสู่ในตาเรา ผ่านกระจกตา รูม่านตา แก้วตา ไปตกที่จอตา เซลล์รับภาพที่จอตาจะรับภาพในลักษณะหัวกลับ แล้วส่งไปตามเส้นประสาทสู่สมองส่วนท้ายทอย สมองจะทำหน้าที่แปลภาพหัวกลับให้เป็นภาพหัวตั้ง ตามเดิมของสิ่งที่เห็น ความผิดปกติของสายตาเกิดขึ้นเพราะส่วนประกอบของในตามีลักษณะผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้เกิดการมองเห็นได้ไม่ชัดเจน ตาพร่าได้ ที่พบบ่อยได้แก่ 1. สายตาสั้น คือการมองเห็นภาพเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆ สิ่งที่อยู่ไกลจะเห็นไม่ชัด สาเหตุ เกิดจากการมองวัตถุที่อยู่ไกลๆ และเลนตาไม่สามารถทำให้เกิดภาพที่จอตาหรือเรตินาได้พอดี โดยเกิดก่อนจะถึงจอตา การแก้ไข ใส่แว่นตาที่ทำด้วยเลนเว้า เพื่อช่วยหักเหแสงให้ลงที่จอตาพอดี 2. สายตายาว คือ การมองเห็นเฉพาะสิ่งที่อยู่ไกลๆ สิ่งที่อยู่ใกล้จะเห็นไม่ชัด สาเหตุ เกิดจากการมองวัตถุที่อยู่ใกล้ๆ และเลนตาไม่สามารถทำให้เกิดภาพที่จอตาหรือเรตินาได้พอดี โดยเกิดเลยจอตาออกไป การแก้ไข ให้ใส่แว่นตาที่ทำด้วยเลนนูน เพื่อช่วยหักเหแสงให้ลงที่จอตาพอดี 3. สายตาเอียง คือ การมองเห็นบิดเบี้ยวไปจากรูปทรงที่แท้จริง บางคนมองเห็นภาพแนวดิ่งชัด แต่มองภาพในแนวระดับไม่ชัด เช่น มองดูนาฬิกา เห็นเลข 3 เลข 9 ชัด แต่เห็นเลข 6 และ 12 ไม่ชัด สาเหตุ ส่วนใหญ่เกิดจากความโค้งนูนของแก้วตาไม่สม่ำเสมอ จอตาจึงรับภาพได้ไม่ชัดเจนเท่าทุกแนว การแก้ไข ใส่แว่นตาเลนส์พิเศษ รูปกาบกล้วย หรือรูปทรงกระบอก แก้ไขภาพเฉพาะส่วนที่ตกนอกจอตา ให้ตกลงบนจอตา 4. ตาส่อน ตาเอก ตาเข หรือตาเหล่ ตาส่อนและตาเอก หมายถึง คนที่มีตาดำสองข้างอยู่ในตำแหน่งไม่ตรงกัน ถ้าเป็นมากขึ้นเรียกว่าตาเข และถ้าตาเขมากๆเรียกว่าตาเหล่ ซึ่งจะมองเห็นภาพเดียวกันเป็นสองภาพ เพราะภาพจากตาทั้งสองข้างทับกันไม่สนิท สาเหตุ ส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อบางมัดที่ใช้กลอกตาอ่อนกำลัง หรือเสียกำลังไป กล้ามเนื้อมัดตรงข้ามยังทำงานปกติ จึงดึงลูกตาให้เอียงไป ทำให้สมองไม่สามารถบังคับตาดำให้มองไปยังสิ่งที่ต้องการ เหมือนลูกตาข้างที่ดีได้ การแก้ไข ควรปรึกษาจักษุแพทย์ในระยะที่เริ่มเป็น แพทย์อาจจะรักษาโดยการใช้แว่นตา หรือฝึกกล้ามเนื้อที่อ่อนกำลังให้ทำงานดีขึ้น หรืออาจรักษาโดยการผ่าตัด การถนอมดวงตา ตาเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกาย การถนอมดวงตาไว้ใช้งานได้นานและอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. อย่าใช้สายตานานเกินควร ถ้าจำเป็นควรพักสายตาบ่อยๆ 2. การอ่านหนังสือต้องมีแสงสว่างเพียงพอ ควรมีแสงส่องจากทางซ้าย ค่อนไปหลังเล็กน้อย ควรห่างจากหนังสือประมาณ 1 ฟุต 3. การดูโทรทัศน์ ควรดูในห้องที่มีแสงสว่างพอสมควร และควรนั่งห่างจากโทรทัศน์ประมาณ 5 เท่าของขนาดโทรทัศน์ เช่น โทรทัศน์ขนาด 14 นิ้ววัดทแยงมุม ควรนั่งห่างจากโทรทัศน์ 14 คูณ 5 เท่ากับ 70 นิ้ว เท่ากับ 70 ส่วน 12 ฟุต เท่ากับ 5.83 หรือประมาณ 6 ฟุต 4. เมื่อมีฝุ่นละอองหรือเศษผงเข้าตาอย่าใช้มือขยี้ตา ควรใช้น้ำสะอาดหรือน้ำยาล้างตาล้างเอาฝุ่นออก 5. หลีกเลี่ยงการมองแสงจ้า เช่นดวงอาทิตย์ ของแสงสีขาวที่อยู่กลางแดด เพราะจะทำให้เซลล์ประสาทตาเสื่อมได้ 6. ระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับตาได้ เช่น อย่าให้ของแหลมอยู่ใกล้ตา ไม่เล่นขว้างปาหรือยิงหนังยางใส่กัน 7. ไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่น เช่น แว่นตา ผ้าเช็ดหน้า เพราะอาจติดเชื้อได้ 8. เวลานอนควรปิดไฟ เพื่อให้ดวงตาได้พักผ่อนเต็มที่ 9 ควรทานอาหารที่มีวิตามินเอประจำ เช่น ไข่ นม น้ำมันตับปลา ผักผลไม้สีเหลืองเป็นต้น 10 เมื่อมีความผิดปกติเกี่ยวกับดวงตา เช่นมองเห็นภาพไม่ชัด ตาบวม คันตา ควรปรึกษาจักษุแพทย์ ผลของความสว่างที่มีต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ พลังงานที่เราใช้บนโลกนี้ส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังมีแสงที่มาจากดวงดาวต่างๆ ฟ้าแลบ และไฟ สัตว์บางชนิดก็สามารถให้กำเนิดแสงได้ เช่น หิ่งห้อย หรือหนอนกระสือ เป็นต้น พลังงานสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆได้หลายอย่าง แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่ง ซึ่งมีความจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมนุษย์ เพราะแสงช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ และช่วยให้พืชสร้างอาหารได้ ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราและโลกของเรา ถ้าโลกของเราไม่มีแสงสว่าง แสงอาทิตย์หรือแสงขาว แท้จริงแล้วประกอบด้วยแสงสีต่างๆ ได้แก่ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดง เราสามารถรวมแสงและแยกแสงขาวโดยใช้ปริซึม แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดในสุญญากาศ แต่ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวกลางอื่น ความเร็วของแสงจะเปลี่ยนไป ทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเปลี่ยนไป เกิดการหักเห เกิดการสะท้อน และสะท้อนกลับหมด สมบัติเหล่านี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น การเกิดรุ้งกินน้ำ การเห็นท้องฟ้าเป็นสีต่างๆกัน ในเวลาเช้า กลางวัน และเย็น การเกิดพระอาทิตย์ทรงกรด พระจันทร์ทรงกรด และการเกิดภาพลวงตา เป็นต้น ความสว่างที่เหมาะสมกับการทำงาน ปริมาณแสง ปริมาณแสงนั้นมีหน่วยเป็นลูเมน ปริมาณแสงที่ส่องหนึ่งพื้นที่ตารางเมตรบนผิวทรงกลมที่มีรัศมี 1 เมตรได้อย่างทั่วถึง โดยมีแหล่งกำเนิดแสง 1 แรงเทียน วางที่จุดกลางของพื้นที่กลมนั้น ความส่องสว่าง ความส่องสว่างมีหน่วยเป็นลักซ์หรือลูเมนต่อตารางเมตร ความส่องสว่างคือ ปริมาณแสงเป็นลูเมนในพื้นที่ 1 ตารางเมตร ซึ่งความสว่างที่เหมาะสมตามมาตรฐาน CIE หรือ International Commission on Illumination และสถิติทั่วไปนั้นมีดังต่อไปนี้ ทางเดินภายนอกมีความสว่าง 30 ลักซ์ ทางเดินภายในมีความสว่าง 100 ลักซ์ ห้องใช้งานไม่ต่อเนื่องหรือห้องเก็บของมีความสว่าง 150 ลักซ์ งานโรงงานชิ้นใหญ่หรืองานหยาบมีความสว่าง 300 ลักซ์ งานสำนักงาน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน มีความสว่าง 500 ลักซ์ งานเขียนแบบงานละเอียดมีความสว่าง 750 ลักซ์ งานชิ้นส่วนเล็ก มีความสว่าง 1,000 ลักซ์ งานชิ้นส่วนเล็กมากหรือเครื่องมือวัด มีความสว่าง 1,500 ลักซ์ งานผ่าตัด มีความสว่าง 2,000 ลักซ์